อ่ะมาครับมาวันนี้มา กินผัดกะเพรากันเนาะ อาหารเช้าผัดกะเพราครับวันนี้ ผัดกะเพรากับข้าวร้อนๆ ผัดกะเพรากับข้าวร้อนๆเนาะ อาหารเช้าวันนี้ มา ทานด้วยกันเด้อครับเด้อ โอ้น่ากินเลยครับ ผัดกะเพรา ชิมน้ำก่อนสิว่าเป็นยังไง อ่ะโอเคแซ่บหลาย